สิริพันธ์ ฉรัตนานะคะของ หัวหน้างานกลุ่ม หัวหน้างานโพสสองนะคะก็คือเป็นงานที่เกี่ยวกับ ตรวจสอบแล้วก็เฝ้าระวังสถานประกอบการแล้วก็ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ เรามาดูเรื่องการจัดทำรายงานการผลิต การนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรประจำปีพศสองห้าหกหกนะคะทุกคนก็ นะ โอเค เอาค่ะ ค่ะก็มาดูในส่วนของรายงานนะคะ ทุกคนก็คงจะสงสัยว่าว่าอันนี้เป็นรายงานการผลิตการนำเข้าประจำปีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของใครนะคะ ก็มาดูตัวกฎหมายก่อนค่ะของท่านผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับอนุญาต ขาย ผลิตแล้วก็นำเข้าตั้งแต่สมัยตอนที่เราอยู่ตรงพรบยานะคะอันนั้นก็จะ เป็นกฎหมายที่เราบังคับภายใต้พรบยาแต่ตั้งแต่ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะมีพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรเกิดขึ้นนะคะทุกท่านที่อยู่ในยาแผนโบราณที่เป็นภายใต้พรบยาเราก็จะ ย้ายตัวกฎหมายนะคะมาอยู่ภายใต้กองผลิตพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดไว้นะคะว่าเป็นหน้าที่ของผู้รับอนุญาตผลิตนำเข้าตามมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บ สี่ เป็นหน้าที่ของผู้รับผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการณสถานที่ขายตามมาตรา สามสิบเอ็ด วงเล็บ ห้า แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการณสถานที่นำเข้าตามมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ หก นะคะอันนี้ก็คือกำลังจะบอกบอกว่าว่า เนี่ยมันปรากฏไว้ในตัวผลิตภัณฑ์สมุนพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรเลยนะคะแล้วก็มีการ ออกประกาศค่ะประกาศ กระทรวงสาธารณสุขนะคะเรื่องหน้าที่เพิ่มเติมของผู้รับอนุญาตและผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการค่ะซึ่งอันนี้ก็จะสำหรับการรายงานการผลิตการนำเข้าเนี่ยจะมีการเขียนไว้อยู่ในข้อสามวงเล็บสองข้อสี่วงเล็บสามข้อหกวงเล็บสองแล้วก็ข้อเจ็ดวงเล็บสาม คือจริงๆแล้วในประกาศนี้นะคะเขียนหน้าที่ไว้เยอะว่าต้องทำอะไรบ้างแต่วันนี้จะโฟกัสเฉพาะ ตัวของรายงานการผลิตและก็รายงานการนำเข้านะคะ อ่า ก็มาดูนะคะว่าแต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้าง การรายงานทั้งหมดตรงนี้มีความเกี่ยวข้องก็แค่มีทั้งหมดอยู่สี่ หน้าที่ของของท่านที่มี อยู่สี่คนนี้นะคะก็คือกรณีที่เป็นผู้รับอนุญาตผลิตผู้รับอนุญาตผลิตก็จะเป็นจะต้องจัดทำรายงาน เสร็จแล้วผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการณสถานที่ผลิตจะต้องควบคุมการจัดทำรายงานนั้นก็คือจะต้องเช็คตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยส่งรายงานถึงอย.นะคะฉะนั้นการรายงานจะมีสองขั้นตอนก็คือผู้รับอนุญาตทำมาก่อนผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการตรวจสอบแล้วก็ลงนามด้วยนะคะ เช่นเดียวกับสถานที่นำเข้าค่ะ ผู้อนุญาตนำเข้าก็เป็นคนทำผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการณสถานที่นำเข้าก็เป็นควบคุมการจัดทำรายงาน รายงานที่เราใช้ตอนนี้แบบรายงานเราใช้รองอสามสำหรับรายงานการผลิต รองอหกสำหรับการนำเข้านะคะ ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ยังมีท่านที่ยังใช้แบบฟอร์มเดิมภายใต้พรบยา ซึ่งตอนนี้ต้องขอเรียนว่าไม่ใช้แล้วนะคะ เราอยู่ภายใต้พรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบฟอร์มใหม่ รองอสามผลิต รองอหกนำเข้านะคะ แบบรองอสามกับรองอหกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะให้ดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ การรายงานรองอสามหรือว่ารองอหกเนี่ยเป็นการรายงานเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้นนะคะเอาเมื่อสักครู่ตกหล่นไปนิดนึงก็คือเดี๋ยวนี้นะคะทะเบียนมันจะมีทั้งแบบที่ระบุไว้ว่าผู้รับใบสำคัญ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือผู้ ผู้ผลิตนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตหรือผู้นำสั่งเท่านั้นนะคะ ผู้รับใบสำคัญเขาไม่ต้องทำแต่ว่าว่าถ้าเราในทะเบียนนั้นๆเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นผู้รับใบสำคัญ อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องรายงานนะคะ เช่นเดียวกับนำสั่งเช่นนำเข้าเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้รับใบสำคัญ แต่เราเป็นผู้นำเข้าของทะเบียนนั้น ก็แปลว่าเราจะต้องเป็นคนรายงานนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะสำหรับผู้ ผลิตนะคะ อันนี้เราแยกกันก่อนเนอะ ถ้าเป็นผลิตจะใช้รองอสามเริ่มต้นเราจะต้องทำอย่างไรก็คือ เราต้องรู้ก่อนทะเบียนที่เราเป็นผู้ผลิต มีกี่ทะเบียน เพราะต้องรายงานทุกทะเบียนนะคะ ฉะนั้นเราต้องรวบรวมมาก่อนข้อมูลของเรามีกี่ทะเบียนที่เราเป็นผู้รับ เป็นผู้ผลิตของทะเบียนนั้นนะคะ มีทะเบียนใดบ้าง แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของแต่ละทะเบียนค่ะว่าชื่อที่ถูกต้องที่ได้รับอนุญาตคือชื่ออะไร เลขทะเบียนที่ถูกต้องคืออะไร ขนาดบรรจุที่ได้รับอนุญาตค่ะ อันนี้ต้องเช็คก่อนนะคะว่าข้อมูลที่ได้รับอนุญาตเป็นแบบนี้ แล้วขั้นตอนที่สามค่ะ ก็มาดูว่าว่าในปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหกเนี่ย เราผลิตทะเบียนแต่ละทะเบียนไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะต้องแยกตามขนาดบรรจุด้วยนะคะว่าขนาดบรรจุแบบนี้เราผลิตไปเท่าไหร่ไม่ใช่เอาแบบแม็กรวมเอ่อ เป็นแบบรวมว่าเราผลิต ห้าพัน แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ จะต้องแยกเป็นไปตามขนาดบรรจุที่ท่านผลิตเพื่อจำหน่ายออกไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะผลิตเพื่อแจกลูกค้าก็ต้องรายงานนะคะ อันนี้ก็จะต้องแยกก่อนขนาดบรรจุเป็นเท่าใด ผลิตไปเท่าใด ราคาขายค่ะ ราคาขายต่อขนาดบรรจุแต่ละไซส์เนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งบางทีขนาดบรรจุเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าราคาวัตถุดิบหรืออะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ท่านก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงราคาขาย อันนี้ก็จะต้องรายงานที่ อีกอีกอันหนึ่งนะคะ เช่นขนาดบรรจุ A ขายราคา สิบ บาท แต่ถ้าเป็นขนาดบรรจุ A เหมือนกัน แต่ราคาของขึ้นหรือว่าท่านขึ้นราคาขายก็อาจจะเขียนเป็น ยี่สิบ ฉะนั้นก็ต้องลงทั้งสองข้อมูลนี้นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับผู้รับอนุญาตนำเข้านำเข้านี้ใช้แบบรองหกนะคะ อันนี้ก็จะในแบบฟอร์มของรองหกจะ จะแตกต่างจากรองอสามนะคะ อันนี้ของรองอหกท่านที่ผู้นำเข้าดูตัวสไลด์นี้นะคะ ทะเบียนที่เรานำเข้ามีกี่ทะเบียน มีทะเบียนใดบ้าง ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือชื่อเลขทะเบียนอันนี้เหมือนจากของผลิตใช่ไหมคะ แต่ว่าว่าพอนำเข้าเนี่ยเราจะต้องแจ้งด้วยว่าว่าผู้ผลิตและประเทศที่ผลิตเนี่ยคือที่ใดนะคะ ขนาดบรรจุที่เราได้รับอนุญาตเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือมาดูว่าว่าตั้งแต่ทั้งปีเนี่ยจนถึงทั้งปีของปีหกหกเนี่ยเราแต่ละทะเบียนเรานำเข้ามาด้วยขนาดบรรจุใดจำนวนเท่าใด ส่วนอันนี้ราคาเนี่ยค่ะไม่ใช่ราคาที่เราขายในประเทศ แต่เป็นราคาที่เราซื้อมาจากผู้ผลิตที่อยู่ต่างประเทศนะคะว่าเราซื้อเขามาเท่าใดนะคะ การกรอกข้อมูลตรงนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ อันนี้ต้องแยกกันนะ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องรายงานทุกทะเบียนนะคะ ที่ตนเป็นผู้ผลิตหรือว่าตนเป็นผู้นำเข้าตลอดทั้งปีหกหกทุกทะเบียน ถึงแม้ว่าทะเบียนนั้นจะไม่ได้ผลิต ทะเบียนนั้นจะไม่ได้นำเข้า ก็จะต้องรายงานนะคะ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างจากของตัวพรบยา เมื่อก่อนสมัยก่อนที่เรารายงานกับกองยาเนี่ยก็คือไม่รู้แหละถ้าฉันไม่ได้ถ้าฉันไม่ได้ผลิตหรือไม่ได้นำเข้าสองปีติดกันจะต้องถูกยกเลิกทะเบียน ฉะนั้นฉันก็ต้อง เขียนไว้ก่อนแหละว่ามีการผลิตหรือมีการนำเข้า แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันไหนที่ท่านไม่ได้ผลิต ก็ต้องรายงานจะรายงานเป็นศูนย์นะคะ หรือว่าอันไหนที่ไม่ได้นำเข้าก็รายงานเหมือนกันก็รายงานเป็นศูนย์แต่ต้องรายงานทุกทะเบียนนะคะ กรณีที่ไม่ส่งรายงานภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมสำหรับการรายงานของปี สองห้าหกหก เนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่าไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ อันนี้ถ้าเราไม่รายงานจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีบทลงโทษที่อยู่ภายใต้ที่ตัวกฎหมายพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะคะ ก็กรณีที่เป็นผู้รับอนุญาตผลิตหรือผู้รับอนุญาตนำเข้าค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนที่เราเขียนไว้ว่าว่าหน้าที่ของผู้รับรับอนุญาตผลิตแล้วก็นำเข้าต้องทำอย่างไร การที่ไม่กระไม่ดำเนินการตามนั้นก็จะมีโทษตามมาตรา เก้าสิบแปด นะคะ ก็จะมีโทษปรับค่ะไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือว่ากรณีของผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผลิตหรือว่าสถานที่นำเข้าก็จะมีบทลงโทษเหมือนกันนะคะตามมาตรา เก้าสิบเก้า ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ มาดูตัวอย่างการรายงานการผลิตการนำเข้านะคะ อันนี้เป็นแบบฟอร์มคือเราตัดหัวด้านบนออกไปนะคะเพื่อจะได้ขยายตรงโซนส่วนนี้ให้มันได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้ก็เราเริ่มต้นจากของรายงานการผลิตก่อนนะคะ รายงานการผลิตเราก็จะต้องแจ้งว่าผู้รับอนุญาตเป็นใครสถานที่อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งรองสาม ขอให้แจ้งเบอร์โทรด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรองสามหรือรองหก กรอกเบอร์โทรด้วยนะคะพอดีว่าตัวแบบฟอร์ม มันตกเบอร์โทรไปอะนะคะแต่ยังไงรบกวนแจ้งเบอร์โทรด้วยเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะคะกรณีที่มีปัญหาหรืออะไรพวกนี้เราจะได้โทรประสานท่านได้นะคะ เอามาดูค่ะในส่วนของตารางนะคะเราก็จะไล่ตามลำดับฉะนั้นทุกทะเบียนก็จะไล่ลำดับไปเรื่อยๆในหนึ่งทะเบียนถ้ามีหลายขนาดบรรจุก็จะเห็นว่าว่าอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะยาห้ารากชนิดแคปซูลเราก็ต้องกรอกชื่อผลิตภัณฑ์กรอกเลขทะเบียน รายละเอียดขนาดบรรจุค่ะเช่น ถ้าเราผลิตขนาดบรรจุ แปดสิบแคปซูลอ่าเราก็ต้องเขียนแปดสิบแล้ว ขวดละแปดสิบแคปซูลแต่ต้องระบุชนิดด้วยนะคะขวดแก้วขวดพลาสติกอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ระบุจำนวนมีปริมาณรวมแล้วก็ราคา ราคา อย่างอันนี้ก็คือเขาเขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อขวดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าเรามาดูด้านล่าง อ่าบางอันเป็นแคปซูลแต่เราบรรจุในแผง blister อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นแผง blister กล่องสิบแคปซูลบรรจุในกล่องกระดาษกล่องละหนึ่งแผงซึ่งราคาขายส่วนใหญ่ก็อาจจะส่วนใหญ่มักจะตั้งเป็นราคาต่อกล่องอย่างเงี้ยนะคะท่านก็แจ้งมา ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นของกรณียาขี้ผึ้งค่ะยาขี้ผึ้งก็จะ ประมาณเดียวกันนะคะก็มาดูในส่วนของรายละเอียดขนาดบรรจุค่ะเช่น ถ้าบรรจุใส่ขวดแก้วทรงกลมขนาดสิบกรัมใส่ในกล่องกระดาษกล่องละสิบสองขวดแล้วราคาขายของเราอาจจะตั้งเป็นต่อกล่องไม่ได้ต่อสิบสอง อ้อ ต่อกล่องก็คือต่อสิบสองขวดเนี่ยนะคะก็ คือราคาขายเนี่ยเรายึดจากขนาดบรรจุที่ท่าน ท่านขายนะคะซึ่งบางคนก็อาจจะบอกบอกว่าว่า เอ่อเขียนอยู่ใน ราคาขายเนี่ยตั้งตามขนาดบรรจุที่เป็นปฐมภูมิหรือบางอันก็เป็นทุติยภูมิอ่าศัพท์อันนี้เริ่มยากขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะก็แจ้งตามราคาตามนั้นนะคะ หรือว่าอย่างยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมกรณีที่เป็นยาน้ำแล้วก็ต้องเขียนว่าบรรจุขวดละกี่ซีซีบรรจุในกล่องกระดาษกล่องละกี่ขวดแบบนี้นะคะ หรือว่ากรณีที่เป็นยาผงค่ะ ยาผงก็อาจจะเป็นใส่ซองอลูมิเนียมฟอยล์ซองละเท่านี้กรัม ใส่ในกล่องกระดาษกล่องละเท่านี้ซองอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูในหน้าจอนะคะ หน้าจอที่ไม่ใช่เป็นสไลด์นะคะ อย่างอันนี้ อย่างตัวนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ยากระใสเส้น อันนี้ก็ทำเป็นยาเม็ดนะคะ อันนี้ยาเม็ดใส่ในซอง อันนี้ก็จะเป็นขนาดบรรจุซองเนี่ยก็จะเป็นขนาดบรรจุปฐมภูมินะคะ แล้วก็เอาซองนี้ค่ะใส่ลงไปในกล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุติยภูมิค่ะโอเค อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ กรณีที่ท่านไม่มีการผลิต อย่างที่เรียนไปนะคะ ว่าถึงไม่ผลิตก็ต้องรายงานนะคะ อันนี้ก็ขนาดบรรจุก็เขียนอย่างนี้ไปได้เลยค่ะ ศูนย์ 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 โน้ตให้เรานิดนึงว่าไม่มีการผลิตในปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะคะ หรือว่ากรณีที่เป็นอันนี้มาเรื่องของส่วนของการนำเข้าแล้วนะคะ นำเข้าเนี่ยค่ะจะเห็นว่าแบบฟอร์มจะไม่เหมือนกับตอนรายงานการผลิตนะคะ เพราะว่าจะมีในส่วนของชื่อชื่อผู้ผลิตแล้วก็ประเทศผู้ผลิตเพิ่มเติมด้วยนะคะ ส่วนการแจ้งขนาดบรรจุก็จะเช่นเดียวกัน ราคาค่ะ อย่างที่เรียนไปตอนแรกก็คือไม่ใช่ราคาที่เราเอามาขายในประเทศไทย หมายถึงว่าเป็นราคาที่เราซื้อจากผู้ผลิตต่างประเทศว่าเขาขายให้เราในราคาเท่าใดนะคะ ซึ่งในการสั่งซื้อมาแต่ละครั้งก็ราคาก็อาจจะมีการแตกต่างกัน ถ้ามีแตกต่างกันก็แยกแถวลงมานะคะหรือว่าว่ากรณีที่เป็นนำเข้าเราไม่ได้นำเข้าเลย ก็กรอกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าว่าขนาดในช่องของรายละเอียดขนาดบรรจุจำนวนปริมาณ หรือว่าราคาสั่งซื้อเนี่ยเราก็จะแจ้งเป็นเลขเป็นศูนย์แทนนะคะ แล้วก็โน้ตให้นิดนึงว่าไม่มีการนำเข้าในปี สองห้าหกหก ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการรายงานนะคะ ด้านล่างจริงๆของแบบฟอร์มจะต้องมีการเซ็นชื่อด้วย ก็คือจะต้องเซ็นชื่อของทั้งผู้รับอนุญาตแล้วก็ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการนะคะ เพราะว่าต้องทำงานร่วมกันนะคะ ในส่วนของคิดว่าว่าน่าจะมีบางท่านอาจจะสงสัยเรื่องอ้าวอันนี้ก็รายงานเฉพาะตัวของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป แต่ว่าแล้วก็แล้วที่เป็นวัตถุดิบล่ะจะต้องรายงานไหม จริงๆเป็นหน้าที่ที่ต้องรายงานค่ะ แต่มันจะเป็นเฉพาะบางรายการที่เลขาธิการประกาศกำหนด ซึ่งณตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศกำหนดรายการใดๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการผลิตวัตถุดิบเพื่อขาย ณตอนนี้ไม่ต้องส่งรายงาน เพราะว่าอย.เขายังไม่ได้ประกาศยังยังไม่ได้มีลิสต์ไว้เลยนะคะ ว่าวัตถุดิบอันใดที่จะต้องมารายงานบ้าง ฉะนั้นกรณีผลิตวัตถุดิบเพื่อขายยังไม่ต้องรายงานนะคะ เพราะยังไม่มีรายการที่ต้องรายงาน เช่นเดียวกับการนำเข้าวัตถุดิบค่ะ ณตอนนี้เลขาธิการอย.ก็ยังไม่ได้มีประกาศรายการใดๆขึ้นมา ฉะนั้นณวันนี้ก็ยังไม่ต้องรายงาน อีกอันนึงสำหรับผู้รับอนุญาตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาจจะเห็นว่าอ๋อขายผลิตกับนำเข้าเขารายงานกันใหญ่เลยของฉันผู้รับอนุญาตขายจำเป็นต้องรายงานไหมก็เช่นเดียวกันค่ะอันนี้ณวันนี้เลขาธิการก็ยังไม่ได้มีประกาศรายการของตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ต้องรายงานสำหรับของผู้รับอนุญาตขายนะคะฉะนั้นณตอนนี้ก็คือผู้รับอนุญาตขายยังไม่มีรายงานอะไรที่ต้องรายงานณตอนนี้นะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ